บริษัทอาริยาฟิล์มจัดเต็มแถลงข่าวบวงสรวงภาพยนตร์ Bad Socail เกมล่าตาย ได้ฤกษ์บวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์เกมล่าตาย ที่อำนวยการสร้างด้วย คุณหนึ่งภาณุวัฒน์เชษฐรตานนท์ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทอาริยาฟิล์มจำกัด ที่งานนี้ขนทีมนักแสดงมามากมาย อาทิ อินดี้อินทัช หลงซื่อลี จริงจังวัชพล ไออาทิตย์ชนัน บิ๊กทองภูมิ วอจิรวัฒน์ ก๊อตสุทธิรักษ์ และอีกมากมาย พร้อมเข้าฉายวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทุกโรงภาพยนตร์
ครับจริงๆแล้วเนี่ยที่มาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคืออาจารย์เนี่ยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะสร้างภาพยนตร์อยู่แล้วนะฮะคราวนี้ก็เลยมาปรึกปรึกษากับทางอาริยาฟิล์ม คราวนี้ก็เลยมาปรึกษากับทางอาริยาฟิล์มนะครับคราวนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเราอยากสร้างหนังอะไรที่มันแบบว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นลับลับลับซ่อนเงื่อนคราวนี้เราก็เลยได้บทละครของเรื่องนี้มาซึ่งชื่อว่าเกมล่าตายซึ่งอาจารย์มองว่าพล็อตเรื่องมันเป็นพล็อตเรื่องที่แบบ น่าดูอ่ะหลายช็อตมันลุ้นตลอดจนถึงจนจบเลยนะฮะและแต่ละบทบาทของนักแสดงก็เล่นได้ดีมากในเรื่องนี้ฮะ ก็ถือว่า คือมันเป็นความชอบอย่างหนึ่งเลยกับกับบทของเรื่องนี้จะเลยนำมาสร้างครับผมตื่นเต้น <laughs> เอานะตื่นเต้นแต่ก็ภูมิใจนะฮะก็อยากผลิตหนังดีๆซึ่งเป็นหนังของคนไทยนะครับ ออกสู่สากลแล้วก็ให้ทุกๆคนได้ชมหนังดีๆกันนะฮะ ใช่ครับใช่ครับเขาบอกว่าทำแล้วต้องทำให้สุดจริงไหมฮะ <laughs> ทำไม่สุดอย่าทำนะฮะคราวนี้ผมก็เลยเอ๊ะ อยากลองเล่นดูด้วยนะครับก็ได้เล่นเป็นบทเจ๊อ่าเจ๊ที่คุมคอนโดมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายในคอนโดซึ่งแบบลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรประมาณนี้นะฮะหลายๆอย่างอะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออเป็นตัวนำบทบาทด้วยก็รู้สึกว่าได้ได้พลิก character ตัวเองนะฮะก็ก็รู้สึกดีครับ
เอ่อ ทิศทางของหนังเรื่องนี้นอกจากเราจะนำภาพยนตร์เข้าโรงแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทิศทางการ การนำเสนอก็คือยังจะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ทั้ง Pay ที วี เอส วี โอ ดี ต่างๆ ที่ เอ่อ ที่ตอนนี้กำลังเข้ามาตีตลาดภาพยนตร์ในประเทศอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า Amazon Prime Netflix แล้วก็สื่อออน แล้วก็ อ่า ช่องทางออนไลน์ต่างๆค่ะ เอ่อ ตั้งแต่โควิดมาจนถึงเปิดโควิดเนี่ย อ่า ภาพยนตร์ไทยก็อย่างที่เราเห็นก็คือค่อนข้างจะซบเซาใช่ไหมคะ แต่ อ่า พอเริ่มปลายปีขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขาเรียกว่า เอ่อ ช่องทางในการดูภาพยนตร์มันเริ่มเปิดขึ้น คนเริ่มที่กล้าที่จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว เอ่อ ทางเราก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเป็นปีที่ เอ่อ สดใสของวงการภาพยนตร์ไทยอะค่ะ แล้วก็อยากจะเป็นเรื่องแรกๆที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดทางให้กับภาพยนตร์ไทย ได้กลับ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับ แล้วก็
แล้วก็กดดันจริงๆครับ
แล้วก็กดดัน
กดดันครับกดดันกดดันกดดันจริงครับ แต่ก็เราก็พยายามทำเต็มที่ครับผมแล้วก็ ทำการบ้านหนักมากแล้วก็ ไปเรียนการแสดงเพิ่มอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่อินดี้แล้วก็พี่ไอซ์และทุกๆคนในทีมงานครับที่แบบช่วยกันส่งบทให้มันถึง ผ่านไปได้ง่ายครับ
รับบทเป็นอะไรครับในเรื่อง
รับบทเป็นไปครับผมครับผมไปเป็นจะเป็นเด็กเนิร์ดครับผมเด็กเนิร์ดที่ ค่อนข้างที่จะมีความรู้เยอะครับผมแต่โอกาส จะใช้ว่าโอกาสเนี่ยประมาณแบบว่า เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกอะไรมากมายครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวไปฝากติดตามดีกว่าครับผม
รู้สึกดีครับ รู้สึก happy ครับ ก็ได้ทีมทีมทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคน happy ครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่เล่นหนังแนว ไซเบอร์อย่างที่อาจารย์บอกครับ ก็มีความลึกลับ มีความแบบสอบสวนกันไปมา ก็สนุกดีครับ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกม และเรื่องนี้ก็คือเป็นเกมที่เราจะเข้าไปเล่นจริงๆหมายหมายถึงตัวละครเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ห่างเท่าไหร่วิธีการพูดการอะไรผู้กำกับ brief มาก็บอกว่า ตอนที่เจอเราครั้งแรกเขาบอกให้เราเล่นเป็นเราพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยการเข้า character กับเพื่อนกับอะไรก็มีแนวทางอีกอย่างครับ รับบทเป็นพีทครับ ใช่ก็เป็น เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของเมธแล้วก็ไปครับ
หลงรับบทเป็นเมธครับ ตัวเมธจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไม่ไกลจากตัวหลงเท่าไหร่ครับผมก็มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตใกล้ๆกัน แต่ว่าตัวเมธเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง deep down มากในเรื่องของการแบบว่า จริงครับ ขอซีนก่อน <laughs> ในเรื่องของการแบบว่าการใช้ชีวิตก็คือจะ เหมือนเป็นจุดเกือบต่ำสุดของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งเลยครับผมคือต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลตัวเองกับน้องให้รอดในแบบในบนโลกเงี้ยครับผม ใช่ครับผมเป็นหนังเรื่องแรกของหลงเลยครับผมก็ถามว่ายากไหมยากพอสมควรครับเพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการในการถ่ายกับ ซี จี ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมค่อนข้างยากครับ
ก็จะเป็น แบบว่าเจ๊โหดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะคุมทุกอย่างคิดว่าคุมทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะคุมเกมใช่ค่ะเป็นเรื่องแรกค่ะเป็นก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องแรกเนอะมันก็ feel เหมือนตอนเราเล่นละครเรื่องแรกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทีมงานอาจารย์พี่ใบบอลรวมถึงน้องๆทุกคนก็คือน่ารักทุกคนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่มีฝีมือค่ะ
ครับผมก๊อตสุธิรักษ์สีทองกุลจ้ะ
รับบทเป็นอะไรครับวันนี้
รับบทเป็นจุดเริ่มต้นของเกมที่มาที่ไปว่าทำไมถึงมีเกมเกมนี้มาตามล่าอะไรในเกมเกมนี้ผมกับคุณพี ใช่ ครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของเกมมาตามหาสิ่งสิ่งหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ถูกต้องครับผม
ตามตามหาฉันหรือเปล่า
ครับเป๊ะมากเลยครับผม
เข้ากับตัวตนเลยว่างั้น
คือยากมากเพราะว่าเรื่องนี้ผู้กำกับบอกว่าไอ้ก๊อต มึงต้องไม่ตลกนะ มึงต้องอยู่นิ่งๆของมึงนะซึ่งมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามทำให้ได้ ใช่ครับผม และผมดีใจอย่างหนึ่งคือผมฟังเพลงของแม่พี่อินดี้ ผมเคยดูหนังออกลายมัน
ขาดมึงไม่ได้จริง
สุดยอดไหมล่ะ แล้วผมก็ดูหนังที่อวอเล่นประจำ ฟังเพลงเด็กแล้วไงจากซุ้มมาดาม และผมเป็นเพื่อน ใครๆผมสนิทกับหลงลีมาก แต่แค่เราไม่ได้อยู่ใน multiverse ที่
โลกคู่ขนาน
เราอยู่กับโลกคู่ขนานที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานกันงานนี้ ถือว่าก๊อตและหลงลีรวมถึงทุกๆ คนนะฮะ ได้มาร่วมงานกันใช่ครับผม ทุกคนอาจจะไม่ได้อะไรนะฮะ แต่ว่าพวก
เอ่อขอปิดไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยใช่ต้องปิดนะ
ใช่ต้องปิด
ต้องปิด
ต้องปิดไว้ก่อนครับ
เฉลยเลย
ต้องปิดไว้ก่อนอืมดู backdrop หน้าตาใจดีอย่างนี้จะเป็นอะไรได้ อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดก็ได้อ่าเก็บไว้ก่อนแต่นี่แหละเป็นอะไร เป็นเมธ
ตอนเด็ก
ตอนเด็กครับอ่าเรื่องนี้จะมีปัจจุบันมีอนาคตมีอดีตอ่างั้นต้องต้องไปลุ้นกันเราไม่เล่าเราปิด
ครับ สวัสดีครับ พีกิตเมธนะครับ เล่นคู่กับไอ้ก๊อตดีกว่าเนี่ยนะไอ้ก๊อตเลยกัน
คุณก๊อตคุณ
อ๋อ คุณก๊อตนะฮะนี่เล่นกับคุณก๊อตนี่ตื่นเต้นมาก เพราะเขาก็วิกว่าจะผ่าน ก็หลาย take อยู่เพราะเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเก่ง ใช่ไม่ค่อยเก่ง
แซวเกินไป
ผมหยอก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 คุณก๊อตเป็นคนเก่งครับ แล้วเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วย ครับผมก็ทำการบ้านพอสมควร แล้วต้องขอบคุณอาจารย์หนึ่งและคุณใบบอลแล้วพี่ๆนักแสดงทุกคนพี่อินดี้อาวอร์ทุกคนครับ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากนะคะ ภาพยนตร์เรื่องเกมล่าตายนะคะ ซึ่งจะเข้าวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ รับรองว่าเป็นเอ่อแนวภาพยนตร์ที่ทุกคนจะต้องได้ลุ้นทุกทุกแบบทุกๆวินาที ทุกๆเสี้ยววินาทีเลยค่ะ มีอะไรที่พลิกอยู่ตลอดเวลา ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ